ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดเชียงรายกันแล้วครับก็ตอนนี้ ผมและทีมงานขอเข้าพักผ่อนที่ตัวเมืองก่อนนะครับที่ฟ้าใสอพาร์ตเมนต์นะครับ ให้ความอุปการะให้ที่พักหมอและทีมงานนะครับในการมาออกหน่วยครั้งนี้ ก็ตอนนี้เดี๋ยวคืนนี้ขอพักที่เชียงรายก่อน เพราะว่าเดินทางมาหนักมากแล้วก็พอพักเต็มที่แล้วฟื้นตัวดีแล้วก็จะออกไปลุยช่วยคนต่อครับแล้วติดตามกันต่อไปครับ ครับก็วันนี้นะครับเป็นเช้าวันที่สิบนะครับเราจะเดินทางขึ้นไป ที่แม่สายนะฮะ เพื่อ ทำการไปออกหน่วย แต่เมื่อคืนนี้ที่เราอยู่ที่ที่พักนี่คือว่ามีฝนตกหนักมากๆนะครับผมก็ได้เก็บภาพไว้นิดนึง ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ ทางที่แม่สายจะเป็นยังไงครับเพราะว่าคืนฝนตกหนักมากเดี๋ยวยังไงเราไปเข้าพื้นที่แล้วไปดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปเช็คพื้นที่ด้านล่างนะครับว่าสามารถมีพื้นที่ให้เราไปออกหน่วยรักษาผู้ป่วยได้ไหมเดี๋ยวลงไปดู ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณที่ มีความเสียหายมากที่สุดของแม่สายนะครับนั่นคือบริเวณวัดถ้ำผาจมนะครับเราก็มาออกหน่วยบริเวณนี้นะครับแล้วก็ได้รับแจ้งจากทางพื้นที่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักนะครับทางพื้นที่จะ ประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ตามบ้านให้ทราบนะครับว่าตอนนี้มีหมอมาออกหน่วยรักษาฟรีแล้วครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวรอทางพื้นที่ประกาศครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับการออกหน่วยของเราที่เชียงรายนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณหมู่บ้านถ้ำผาจมนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วล่วงเลยมาจนถึงเวลาแล้วครับผมจะสังเกตเห็นด้านหลังว่าอาสาที่มาช่วยกันทำความสะอาดโคลนนั้นเริ่มที่จะเลิกงานกันแล้วกลับบ้านกันแล้วนะครับแล้วเราก็การมาออกหน่วยครั้งนี้ที่นี่ก็ได้ช่วยเหลือ ชาวบ้านแล้วก็อาสาสมัครที่มาช่วยกันก็หลายคนครับเจ็บป่วยเนาะส่วนใหญ่ก็จะไอจากฝุ่นแล้วก็จะมีแผลจากการบาดเจ็บจากการทำงานเดี๋ยววันนี้จบจากที่นี่แล้วพรุ่งนี้ จะไปออกหน่วยช่วยคนที่ไหนเดี๋ยว ขอดูตามแผนก่อนนะเพราะว่าเราต้องติดต่อกับทางปลายทางด้วยว่าพร้อมที่จะให้หมอไปออกหน่วยไหมนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงตามต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในพื้นที่ที่ ลำน้ำกกนั้นไหลผ่านแล้วนะครับแถวนี้ก็ ที่ผมเข้ามาก็คือจะเรียกกันว่าบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะครับ ตามข่าวแล้วที่ได้เห็นว่าที่นี่นั้นก็เกิดภัยพิบัติมากเช่นกันนะครับก็วันนี้ก็จะเข้ามาดูทางนี้ว่า พอที่จะติดต่อกับทางผู้นำชุมชนได้ไหมว่าเราจะมาทำการออกหน่วยการแพทย์แล้วนะครับ พอดีเราขับรถผ่านมาก็เลยแวะลงมาดูนิดนึงว่าแบบสภาพแย่มากเลยครับนี่ ครับก็ตรงนี้ก็เป็นที่เกิดเหตุนะครับเป็นสะพานที่ขาดนะครับที่เราได้เห็นในข่าวนะครับ มองไปสองลำน้ำก็คือมีแต่ความเสียหายแล้วก็ ความ พังพินาศนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองไปติดต่อกับทางผู้นำหมู่บ้านดูก่อนว่า จะอำนวยการ ในการออกหน่วยการแพทย์ได้อย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ
พอดีเป็นหมออาสาครับ จะมาช่วยออกหน่วยดูแลสุขภาพให้ ไปเราไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายมาเริ่มดูแลชาวบ้านกันได้เลยครับ
ระวังเด้อ
เป็นอะไรมาครับวันนี้
ปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยครับ
อ๋อปวดเนื้อปวดตัวจากการทำงานเนี่ยเนาะ
ครับ โอ้ลุงหมอ
คือเวลากำลังใช้เวลา
เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ตรงนี้เนาะจากปัญหา หาน้ำกำลังกลับเข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำไม่ได้ตอนนี้ต้องค่อยๆทำ เราทาแผลนู่นแผลนี่ได้ด้วยแต่ว่าตัวเนื้อที่เพิ่งมันทำมันมัน ระวังแง่งระวัง รู้สึกยังไง ร้อน เนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้วว่าจะลา สักหน่อย แล้วก็วันนี้นะครับเราก็เสร็จสิ้นจากภารกิจออกหน่วยแพทย์แล้วนะครับยังมีเวลาเหลือนะครับเห็นป้ายว่ามีน้ำตกอยู่ใกล้เคียงเลยมาเที่ยวนะครับน้ำตกห้วยแม่ซ้ายนะครับสวยงามมาก วันนี้เดี๋ยวเดินชมวิวกัน ตอนนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับชั้นที่หนึ่งของน้ำตกนะครับ ข้างหน้ามีหนุ่มน้อยสองคนเล่นน้ำอยู่ด้วย
ยับยั้งความ
มา อุทยานแห่งชาติดอยหลวงครับน้ำตกภูแกงอยู่ริมถนนเนาะทางกลับบ้านแวะ มาทั้งทีนะครับ ไทยทั้งนั้นเลยเนี่ย ต่างไง นี่นะครับต้นค้างคาวดำเมละภูสี หรือว่าค้างคาวดำบอกเหมือนค้างคาวสีดำเนี่ยสวยมากเนี่ย ไทยทั้งนั้นเลยเนี่ย ต่างไง นี่นะครับต้นค้างคาวดำเมละภูสี หรือว่าค้างคาวดำบอกเหมือนค้างคาวสีดำเนี่ยสวยมากเนี่ย เออมาช่วยคนน้ำท่วมที่ทางแม่สายอ่ะนี่กำลังล่องกลับเลยแวะเที่ยวมาด้วย ครับ ก็คนนำทางของเรานะครับน้องปาล์มช่างภาพนะครับบอกว่าเดี๋ยวผมพานำทางไปเองนะฮะบ่อสิบสองนะครับตอนนี้ <laughs> นี่อยู่กลางนาแล้วตอนนี้เรียบร้อยนะครับพอดีมาเจอคุณลุงกับคุณป้าเขาช่วยบอกทางไว้เดี๋ยวไปกันต่อเดี๋ยวจัดยาให้ลุงกับป้านิดนึง นี่คือสุดยอดแล้วครับการได้มานั่งกินตับทอดกับข้าวเหนียวบนหาหัวเรือนะครับ อร่อยสุดๆ อันนี้แก้หวัดแก้ภูมิแพ้อากาศหนาวๆเป็นหวัดคัดจมูก แพ้ตันอ่า ก็อันนี้นะครับเป็นยาทั้งหมดอย่างละหกชุดหกชุดนะครับเดี๋ยวมอบไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ อุทยาน
กรมป่าไม้
กรมป่าไม้ ปสิบสองจ้ะ
นี่นี่นี่ยานี้ขอโทษ
มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดหกคนเนาะเดี๋ยวให้ไว้อย่างละหก อ่ามามามาหกขวดมาเร็ว ครับก็ภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับในการดูแลสุขภาพ ฟื้นฟูหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะครับครั้งนี้ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาคเหนือนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ก็ต้องขอลากันไปแล้วสำหรับ งานนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณไปถึงทุกๆท่านด้วยนะครับที่ช่วยสนับสนุนงบประมาณแล้วก็ยาต่างๆพี่น้องหมอทุกคนนะครับสนับสนุนหลายๆอย่างกันเข้ามาทำให้ผมนั้นได้มีงบประมาณในการออกมาเดินทางเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับทุกท่านที่ช่วยเหลือกันจนให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ ครับผมวันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับครั้งหน้า เราจะไปช่วยเหลือคนที่ไหนเราจะไปออกหน่วยที่ไหนก็ยังไม่มีกำหนดการครับแต่ก็คอยติดตามดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ